านตรงกลางเนี้ย มันไม่ค่อยดี คือคือตรงเนี้ย
Undo requested.
ถ้ามันอยู่สูงเนี่ย มันสร้างหน้าบ้านเนี่ย มันยังพอมันยังพอไหวสมมติเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเราเราเปลี่ยนจากเป็นนี้มาอยู่อย่างนี้ สมมติเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าออกมาตามเกมจริงคล้ายๆเกมจริงแล้วเข้าบ้านมาที่เนี่ยแล้วก็ปิดก็อยู่โอเค ยังรู้สึกรู้สึกดีกว่า นะครับ ยังรู้สึกดีกว่าเกมจริง
ถ้าอย่างนี้ double ฮาเน่ ดีกว่าไหมครับครูจักร
เอ่อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ double ฮาเน่กินมุม
เบิร์นนี่ก็
double ฮาเน่กินมุมจะง่ายกว่าไหมครับสำหรับขาว
อืมผมว่าผมว่าดีกว่าใช่ครับผมว่าตามครูแอลบอกเลย คือเดินฮาเน่อย่างเงี้ย เงี้ยน่าจะดีกว่าเกมจริง
แล้วกำแพงเม็ดสามมัน กระโดดมามันพอดีเนาะ
วันนี้ก็ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งปักเข้าไป
อืม
แล้วเจียขึ้นข้างบนน่าจะเจียอาจจะเจียไม่เนี่ย
อืม
เดินที่นี่แปะที่นี่เดินได้แต่ที่นี่เดินได้หนีบเดินได้ได้หมดเลย เดินได้หมดคือเอาเซนเต้อะครับเดินเอาเซนเต้ดีกว่าจริงๆขาวเดินตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับคิดว่าไม่ค่อย
อืม
พอดำเดินที่นี่ก็ ก็ได้แหละเออก็ไม่ได้ผิดละเนี่ยชิ้นเนี้ยใหญ่มากเหมือนได้บ้านฟรีอ่ะ น่าจะเป็นเวนี้ที่เป็นไปได้ทิศทาง direction ที่เป็นไปได้มันเยอะเนาะ ทิศทางมันเป็นไปได้เยอะแต่ว่าถ้าปิดตามเกมจริงนี่ที่นี่เราเข้าที่ผมว่า เหมือนดำตรงนี้ไม่ไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ใช้เกิดประโยชน์ อ่าพอเดินที่นี่ก็ อืม อืม อืมจริงๆจริงๆแล้ว เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้จะเดินไหน อยากเดินเลยอย่างนี้นะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะเชฟมันแปลกๆแต่เข้าที่นี่ก็ไม่ค่อยดีอ่ะ นี่ดำไม่ดี เชฟทุกกรณีนะแต่ เกือบทุกกรณีเนี่ยแต่แต่ทุกถ้าเขาตอบก็ซ้ำที่นี่ต่อ เดินได้หรือเดินธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ เดินได้เยอะมากเดินได้เยอะมากนะครับแต่เดินที่นี่แล้วดูแปลกๆก็ต้องเบียดครับทุกเกือบทุกกรณีเบียด นี่ได้มั้งเซนเต้ใช่ไหมรับ กลับมาซ้ำ ขาวไม่ค่อยดีอ่ะไม่ไม่ค่อยชอบขาวขาวรู้สึกมีปัญหาเยอะ ไม่ไม่น่า
เข้าลึกไปหน่อย
เออไม่ไม่ค่อยน่าเข้าอ่ะรู้สึกแบบ ไม่เข้าดีกว่าคือคือมีความรู้สึกว่าแบบอืมน่าจะแบบกัดฟันเดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สันเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบกัดฟันเดินอะไรอย่างเงี้ย ใหญ่อ่ะ ค่อนข้างใหญ่ เกมจริงเดินอย่างนี้เรา แต่ว่าดำก็ไม่ได้แบบ ทำทำให้มันรู้สึกขาวรู้สึกรุนแรงอันนี้เชฟก็ควรจะต้องออกมาก่อน น่าจะต้องออกมาก่อนไม่ให้ถูกหลอก
Pass, pass. Remove the dead stones.
ไม่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันเชฟมันต้องต่อออก ยังไงเชฟก็ต้องได้ต้องต่อออกก่อนทุกกรณี ทิ้งมือไม่ดี
ไม่ไหนเขาให้อันเดียว
ทิ้งมือไม่น่าจะเดินซ้ำ
Pass. Remove the dead stones.
น่าจะเวนน่าจะเป็นไปได้
White wins.
ไม่ไม่กลัวไม่กลัวต่อ
จบแล้วค่ะ ขอคอมเมนต์ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ แป๊บนึงค่ะ ก็สู้ๆกันนะแต่ว่าอืม ได้แหละพอพอไหวแต่ว่า
แล้วเกมแรกจริงๆชนะเลย
ทำเล่นง่าย
เกมแรกอะจริงๆชนะ
ตัวตรงนี้ไม่น่าเดิน
ก็ตอนเขาอยู่
เขาเหมือนแบบเหมือนแบบ
นี่น่าจะรอดแล้ว
เหมือนแบบ
อันนี้น่าจะรอดแล้วนะครับจริงๆขาวควรจะต้องเดินเดินอะไรแถวๆนี้แล้วแหละ เม็ดต่อออกอะใหญ่ ตรงนี้ก็ใหญ่แถวๆนี้อันตรายเหมือนกัน น่าจะแหวกออกไป
เจ สองดีไหมครับครูจักร
เกมจริงนะโมเขาก็เดินอ่ะมีเดินอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันไม่แน่ใจมันเร็วไปเปล่า
อ๋อ
คือ พูดยากเหมือนกันอาจจะเดินนี่ก่อนนะ ก็เดินอย่างนี้ คิดว่าน่าจะเดินนี้ดีกว่า นิดนึง ถ้าเขาตอนนี้ตอนนี้เล่นโค้ไปเลย เล่นโค้ยังได้หรือหรือถ้าเขาตอนนี้เราไม่สนเราก็ซ้ำเข้าไป น่าจะเดินเบียดปิดแล้วปักเสือ เชฟมา เกมจริง อ่า เหมือนเดินไม่รู้เดินทำไมอ่ะสองสามเมตรนี้ขาดทุนอ่ะ อนาคตมันมีแบบอะไรให้ทำตั้งหลายอย่าง อืม อ่าแล้วก็เดิน เจ สอง เกมจริงก็เดิน
เอไม่น่าไม่น่าจะแทงนะครับ เอ สองไม่น่าเล่น เพราะดำเล่น เจ สอง เอ สองไม่ดีต้องกลับ
พวกเราขอได้อีกเกมได้ไหมคะ
หมายถึงว่า
ครับก็ชวนชวนกันเล่นได้เลยครับชวนเล่นได้เลยครับชวนเพื่อนได้เลยครับถ้าใครว่างก็เล่นได้เลย
ว่าผมไหมอ่ะ เนี่ยไม่รู้
เอ่อ
อย่างนี้ เอ ส สองไม่ต้องเล่นเนาะครูจักรเนาะถอยเลยดีกว่า
ถอยไหนนะ
หมายถึงขาวอะครับขาวไม่ต้องเล่น เอช สอง ครับ ถอยเลยดีกว่าถอย เค สอง เลยครับ
ไม่ได้มันมันต้องเดินนะคือถ้าเดินเชน
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าดำเล่น เอช สอง ไม่เป็นเชฟที่ยังไม่รอดนะไม่มีห้อง
ไม่มันมันออกออกตรงนี้คือเชฟปกติมันเดินมาเดินเนี่ยเดินเนี่ยใช่ แต่ว่าตอนที่เขาเดินที่เนี่ยจริงๆแล้วมัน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 ไม่มันไม่ต้องรับก็ได้หรือเปล่า
อ๋อจริงจริงจริง
มันไม่ต้องรับอ่ะเหมือนมันไม่ต้องรับ
อืม ต้องซ้ำข้างบนก่อน
มัน สองฝั่ง เหมือนมันกลับบ้านได้อ่ะปิดก็กลับบ้านนะ เนี่ยมันกลับบ้านได้อ่ะคือดำ
อันตรายอยู่เนี่ย
อืม ดำไม่ค่อยดี กลับมาแล้วไม่ค่อยรู้สึก
พี่จักรคะ
ครับเลยลินว่าอะไรลูก
เดี๋ยวหนูขอ นอนแล้วนะคะ
จ้าเจอกันวันพฤหัสค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พฤหัสนี้ไม่น่าได้มั้ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้
พฤหัสนี้พฤหัสนี้ไม่ได้พฤหัสนี้ครูจักรอยู่กับครูแอล
มามา ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปคุยกับมาม่าโอเคจ้ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออดูดูน้องคนที่เล่นเสร็จแล้วดูเกมของดั้งเขาอ่ะศึกษาไว้ก็ได้แล้วคิดตามก็ได้นะครับ เออคือคือตอนนี้ออกมาดำคือขาวอ่ะผมว่าขาวมันไม่ ไม่ค่อยดี
ถ้าดำรอดก็ไม่เหลืออะไรเนาะ
แล้วเนี่ยทำไมไม่ซ้ำซ้ำต่อหรือทำอะไรต่อ แต่แต่คงอาจจะวางแผนไว้ด้านบนเหรอคือตอนนี้หวังว่าเขาจะเชื่อมอย่างนี้เหรอไม่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนก็ได้ คือเก็บไว้ก่อนอนาคตเรามีเดินนี้ฟรี คือเดินเนี่ยเขาต้องกินไง เขาต้องทำอะไรสักอย่างนึงเขาจะเดินปากเสือหรือเขาจะกินอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยเราได้เดินเราได้เดินหนึ่งฟรีเหมือนได้เดินหนึ่งฟรีแต่เดินที่เนี่ยพอตะลีไปแล้วไม่มีอย่างเงี้ยหัวโผล่มา หัวเนี้ยโผล่มามันมันมันเล่นง่าย เราเราเก็บไว้ก่อนดีกว่า เนี่ยคือคือถ้าออกมาเวเวคือคุณจักว่าเดินที่นี่ใช่ไหม สมมุติถ้าเขารับเนาะเราเบียดสมมติรับสมมติ เขากลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ยังดูดูแบบ รุนแรงและทรงพลัง เข้าไปทีเดิน อย่างเงี้ยยังดูแบบเออยังดูมีอะไรอะไรหน่อย ดำดูแบบแปลกๆนี้เกมจริงเดิม
วนเกงในวะ
บ็อกเซอร์
อ่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ค่อยดีละอันเนี้ยต้องต้องต้องดูด้วยว่าจำเป็นต้องเชื่อมไหมต้องต้องอ่าเพราะจริงๆดำมันมีเม็ดนี้นะแรงๆเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะโมเห็นเปล่าถ้าเขาเดินที่เนี่ย จะจะเป็นยังไงไม่รู้คิดอย่างตอนนั้นเห็นอยู่แวบๆมีปัญหา แล้วเนี่ยดำดำไม่เดินหรอดำไม่เห็นหรอ เม็ดนี้เก็บเดินนี่เดินนี่ก่อน เดินนี่ก่อน หรือว่ามันกลับบ้านได้
โพสต์ ทำตั้งใจวางแผน
เดินนี่สมมติรับไหนอะรับนี่เหรอ รับนี่ค่อยเดินสามเหลี่ยมโม่ได้ปะหรือคว้าเข้าไปก็ได้มั้ง
มันไม่ต้องรับประตูมันกลับบ้านได้
ถ้าสมมติว่าเดินที่นี่ไม่รับใช่ไหมไปเดินไหนอะ
รับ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 ดิ
รับเหรอ รับเหรอครับ
รับเถอะ กลับบ้านไม่คุ้มเปล่าเสีย
รับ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 ก็ได้อ๋อแต่มันก็ยังรอดอยู่รับก็ได้
รับ รับครับรับ
มีแทงมีอะไรแบบ
รับก่อนรับก่อนรับก่อนทีนึงไม่มีอะไร
เออแทงแล้วก็ค่อยคว้าเข้าไป
ว่าอย่างนี้ลิลิกินเลยป่ะครับอาจารย์
นี่กินหนึ่งเม็ด
นี่ป่ะ
เออครับดีเลยตัดเลย
ใช่
นี่หรอ
ออกได้
อืม
ใช่
ตะลิเชื่อม ไม่ทันนะ
ไม่น่ามี
ไม่ใช่ใช่
อืม อืมโอเค นี้ก็ไม่มีอะไรก็เดินเล็กๆตรงนี้เป็นโค้ชใช่ไหม แล้วทำไมไม่เชื่อมอ่ะ เขาโยน พอเดินที่นี่เบียด อ่าโยน กินตะลีปิดเป็นโค้โค้โค้ฟรีไว้งั้นโค้กินฟรี อ๋อตัดที่นี่ใหญ่อยู่เหมือนกัน
เล่นเสร็จแล้วค่ะ
ครับผมโอเคของน้ำโมไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้นะครับก็คือพอพอพอกินกินโค้กตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็ก็จบละ คือโค้กตรงนี้มันใหญ่อะคือแต่จริงๆถามว่าเป็นยังไง opening game น้ำโมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังยังคือจำไว้คือเชฟอย่างเงี้ย ยืนสองขาอย่างเงี้ยจะไม่สร้างบ้านตรงกลาง จะไม่สร้างบ้านตรงกลางยากสร้างยากสร้างยากนะครับโอเคเนาะกระดานนี้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ ขอมาเป็นกระดานของ
ขอบคุณครับ